รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอเชิญชวนร่วมงาน Job Fair RMUTT สองพันยี่สิบสี่ ณ โรงอาหารกลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอเชิญชวนคณาจารย์นักศึกษาบุคลากรผู้ที่สนใจร่วมงาน Job Fair RMUTT สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงอาหารกลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ภายในงานพบกับสถานประกอบการกว่า สี่สิบสี่ แห่งที่มาร่วมเปิดบูธรับสมัครงานทั้ง Full Time และ Part Time นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ และบัณฑิตจบใหม่ เตรียมเอกสารมาสมัครงานได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย นักศึกษาชั้นปีที่ สาม ถึงปีที่ ห้า ที่กำลังมองหาที่ฝึกงาน และต้องการสมัครงานหลังจบการศึกษาสามารถสมัครงานได้ทันที นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง และผู้ที่สนใจร่วมทำแบบทดสอบบุคลิกภาพเพื่อการเข้าใจตนเองในสายงานที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์และความถนัดได้ทุกคน ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมงานจะได้รับของที่ระลึกจากบูธต่างๆ รับขนมและไอศกรีมฟรี ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี